ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยครับ ที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะครับ ด้านหลังผมนี้ นะครับเป็น SK สองร้อยขีดเก้า มาพร้อมกับระบบรายหัวเจาะนะครับ ตัวนี้เราทำการ ปรับแต่งตรวจสภาพให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถมือสองนำเข้าแท้ๆนะครับ วันนี้เราทำเข้ามาเองนะครับ สีสันทุกอย่าง นะครับ เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พูดได้ว่าไปถึงหน้างานของท่านนะครับ เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานได้เลยนะครับ body สีสันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับรุ่น สิบ นะครับของรถศูนย์ใหม่นะนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่น Made in Japan ครับนี่ มีระบบปรับ control ครับ นี่ มีระบบปรับ control ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย อุปกรณ์ภายในสวยสดงดงามครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้มาสวยนะครับ แล้วก็เป็นรถปีใหม่นะนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังครับนี่ สติกเกอร์ โกเบโก้ก็ เป็นสติกเกอร์แบบนี้ครับ สาม เอ็ม นะครับ ด้านข้างก็เป็นลายรุ่นใหม่แล้วนะครับ กราฟิกเป็นรุ่น สิบ เลยนะครับ เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ สวยสดงดงามนะครับ ตัว นี้นะครับก็ระบบปั๊มนะครับก็เป็น เค สาม วี นะครับ ตัวนี้เป็น เค สาม วี นี่ สภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยปรับแต่งนะครับ ตัวนี้มาเดิมๆสวยมากนะครับ แล้วก็ระบบไส้กรองทุกตัวนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองโซล่านะครับ แล้วก็กรองไฮดรอลิกนะครับ เราก็เปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พูดได้ว่าไปถึงบ้าน นะครับ จอดถึงบ้านจอดถึงหน้างานลุยงานเลย ตัวนี้เป็นใบแท็ก หกสิบ เซนนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันอีกทีก็คือเป็นแท็ก สเปคมาตรฐานเนาะนะครับ ตอนนี้เป็น วาย เอ็น สิบสาม นะครับ รถปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นนี้ตัวใหม่นะครับ สวยสดงดงามนะครับ อุปกรณ์ตกแต่ง ตะแกรงนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ถาดวางรองเท้ามีให้ ท่านนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวา นะครับ อุปกรณ์ภายในนี่ เบาะหุ้มให้ใหม่นะจ๊ะเบาะหุ้มให้ใหม่เมนูต่างๆ เป็นภาษาไทยท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นะครับแอร์ฟิล์มนะครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ตัวนี้ รถนะครับการทำงานมาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงนะจ๊ะ SK สองร้อยขีด เก้า นะครับ วาย เอ็น สิบสาม รถปี สองพันสิบห้า มาลองระบบกันครับว่าจะเจียวจ้าวเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหน นะครับเวลาเราเปิดสวิตช์นะครับ ต้องทิ้งไว้สักพักนะครับอ่ะพอระบบ random แล้วสตาร์ทครับ นี่ โหมด อ่ะโหมด high ครับ เร่งเครื่องให้สุด นะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ สองพัน ครับ รุ่นนี้ก็รอบเครื่องไม่สูงนะ test เลยครับ อ่าลืมใส่ auto ฮะ เปิด auto ก่อน ยกครับ โอ้เสียงภายในเก๋งนิ่มเลย เมื่อกี้ นี่ครับใส่หูฟังจะโอเคนะครับนี่ อาร์มครับ อ้าวลุยเลย รถใหญ่ๆแบบนี้ครับเหมาะงานโอ้โหงานโครงการใหญ่ๆเนาะ เหมาะสำหรับงาน ขุดลอก ขุดสระขุดอ่างเก็บน้ำครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมีระบบลายหัวเจาะมานะครับก็ ซื้อหัวเจาะนะครับไปใส่ นะครับ กับงานยิงพื้นถนนงานยิงสะพาน นะครับงานรื้อบ้านเนาะ ตอนนี้ option มาเต็มครับระบบลายหัวเจาะ นะครับ เมื่อกี้เป็นแบบฟันร้อยข้างครับ โอ้ โอ้เร็วดีฮะ พื้นมันไม่เสมอเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปไม่เสมอ พื้นไม่เสมอมัน เวลาลองแล้วมันกระตึกกระตัก อ่าโอเค อ่าได้แล้ว เออ ถ้าพื้นไม่เสมอได้ขับรถมันจะง่าย ครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับตัวนี้ราคาเบาๆนะนะครับสนใจก็เบอร์โทรครับศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึงสองครับ กับ เอส เค สองร้อย โอ้ โห ดูครับ ยกปื๊ดเนี่ย อ่าสวิงลอม โอ้ สวิงเร็วดีฮะ นี่ ทำทุกระบบนะครับจบเรียบร้อยนะครับพูดได้ว่าไปเติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานได้เลยนะครับ กับ เอ เค สองร้อยขีดเก้า นะครับ วาย เอ็น สิบสาม นะครับตัวนี้ โอ้เดี๋ยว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 ลองเต่ากระต่ายให้ชมกันดิ นะครับแต่ผมว่าเร็วดีนะ เต่า กระต่าย เต่า กระต่าย เต่า กระต่ายอ่า โอ้ข้างในแบบเย็นเนี่ยข้างนอกไม่รู้ว่าเย็นหรือเปล่า นะครับก็ เป็นว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะครับกับ เอส เค สองร้อยขีดเก้า นะครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าคำเจ้าของนะนะครับยังไม่มีคู่ครองครับยังโสดนะครับน้องเขายังไม่มีคู่มั่นคู่หมายนะแต่อีกคันนึงครับด้านหลังอันนั้นน้องมีสามีแล้วมีแฟนแล้วนะครับพร้อมที่จะออกเดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานีแต่คันนี้ยังรอ เจ้าคำเจ้าของอยู่นะครับสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับตามเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ยินดีรับใช้ทุกๆท่านครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ